อ่าก็จะมาเปิดสถานการณ์นะตอนนี้นะว่า คู่คนนี้นะเป็นยังไงบ้างนะ ตอนนี้นะก็คือไพ่ใต้สำรับนะที่ได้นะคือ passion นะมีเคมีนะ spark มีความสนุกสนาน แล้วก็มีแรงปรารถนานะมีความหลงใหลกันอยู่นะ passion นะแต่ว่านี่เป็นน่าจะคนเก่านะ เพราะว่ามันขึ้น Death มาเลยนะ ตรงกลางนะจะเห็นว่ามี Death เลยนะ อันนี้ไม่ได้ขึ้น soulmate หรือว่าแต่งงานหรืออะไรใดๆนะ มาดูแต่ละใบนะ สถานการณ์ตอนนี้ที่ไพ่บอกนะคือ Coffee Cup นะ Meeting and talking savoring the moment feeling elevated building friendship นะเขาบอกว่าจะมีการนัดนะนัดเจอพูดคุยกันนะคะเพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์มิตรภาพนะคะให้มันดีขึ้นนะใหม่ๆนะกับกับคนใดคนหนึ่งนะตอนนี้ของคุณนะคะ แล้วก็ healthy choice นะก็คือให้ self love and self care being happy love and life นะเขาบอกให้รักตัวเองดูแลตัวเองนะคะก็จะมีการนัดไปจิบกาแฟนะ hammer นะ sabotage and rebuild persisting working on it repairing นะความสัมพันธ์ที่เคยพังทลายไปแล้วนะคะจะต้องเอ่อที่ยังคงอยู่ค่ะ อาจจะต้องมา repairing นะคือการซ่อมแซมความสัมพันธ์นะอะไรที่มันพังทลายไปแล้วนะ คนนี้นะเขาเป็น unconditional love นะ self love and wholeness affection and attraction selflessness นะ เป็นรักไร้เงื่อนไขนะ แล้วก็ไพ่บอกว่าให้รักตัวเองนะเขาอาจจะมีความดึงดูดหรือเสพติดหรือว่าหลงใหลหรือว่ามีแรงดึงดูดต่อกันกับคุณนะ แต่ว่าใบกลางมาถ้าเป็น Death นะเป็นไพ่แห่งความตายหรือจบนะเขาบอกว่า the relationship is over the second อ่า no second chance grow and transform what dead is dead นะเขาบอกว่าความสัมพันธ์นี้มันจบไปแล้วนะ ไม่มีโอกาสครั้งที่สองนะคะ ในการที่จะแปรเปลี่ยนหรือว่าสร้างให้มันเจริญเติบโตนะในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ให้มีการพัฒนานะเขาบอกว่าไม่มีแล้วนะคะคือจบคือจบนะครั้งนี้ไม่มีการ return ครั้งที่สอง dead is dead นะแต่ว่าแค่เป็นรักไร้เงื่อนไข แล้วก็อาจจะมีการเป็นนัดจิบกาแฟเพื่อคุยเคลียร์ให้มันมีมิตรภาพที่ยังคงเหลืออยู่นะไพ่ถึงบอกว่าให้รักตัวเองนะแล้วก็ความสัมพันธ์เดิมๆก็ให้ซ่อมแซมเท่าที่จะทำได้นะ แต่คนนี้ไม่มีโอกาสครั้งที่สองแน่นอนนะไพ่ Death ขึ้นมาเลยนะ Clock นะคะ Needing time cycle and take time time to heal progressing นะก็เวลาเนี่ยเป็นนาฬิกาทรายนะเขาบอกว่าเออเป็นเรื่องของวงจรนะวงจรชีวิตเวลานะก็ต้องใช้เวลาในการที่จะเยียวยานะ Grounding นะ stability and security performance growth and endurance เขาบอกว่าให้กลับมาดูแลตัวเองสร้างความแข็งแกร่งพัฒนาตัวเองไปนะ Sword and Rose นะคะนี่คือ uh, clarity and truth revelation honor and protection determination นะเขาบอกว่ามีการเริ่มเคลียร์หรือว่าพูดความจริง หรือว่าอะไรให้มันอ่าดีขึ้นนะ ให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะ อาจจะมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนนะ เป็นเหมือนพวกมีดบาดเชือดเฉือนดอกกุหลาบหนามคมนะ The Golden Mirror นะ คนนี้เป็นพวกบ้าอำนาจจอมบงการนะ เป็น Narcissist Love Bombing Self Absorb นะ One Side นะเขาชอบบงการในความสัมพันธ์นะ Love Bombing ก็คือชอบแจกค่ะ แจกความรักอะไรอย่างเงี้ยก็คือหว่านเสน่ห์นะ ให้ติดกับหลงกลพอคุณไปไหนไม่รอดแล้วคราวนี้เขาจะควบคุมบงการโดยที่ต้องอยู่ใต้ความสัมพันธ์นะที่เขาเลือกนะ ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้มีคุณคนเดียวนะก็เลย love bombing นะโยนหว่านไปทั่วนะคนไหนติดก็ต้องอยู่ภายใต้นะ narcissist คนนี้นะส่วนไพ่รวมๆก็ไพ่ได้สำหรับสรุปคือ passion นะมีเคมีมีความหลงใหล spark กันนะก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ status